สวัสดีครับ เดี๋ยวผม SGM วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Gta San Andreas ในตอนที่ 45 ก่อนจะไปรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับ มา โอเคครับ หลังจากผมทำเซฟหายในเดือนสัปดาห์ที่แล้ว ผมเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ผมไปเรียนยิงปืนมาฮะ นี่ได้สองกระบอกเลยลูซี่คู่เย็ดเคอย่างแจ๋วมา มาลุยภารกิจต่อไปเลย มา
Hello?
ฮัลโหล
It's C J.
นายนั่นใคร คือเหรอ
Hey, Truth, is that you?
นี่ CJ พูด นายทูเหรอ นายอาจจะโดนสิ่งลึกลับ อาจ แปลงโทรศัพท์ก็ได้
Whatever, man. What's up?
นายมีอะไรก็พูดมา โอเค
Your credit good?
แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย เมื่อคืนก่อน ฉันพาเพื่อนๆไปดื่ม แล้วก็ลืมว่า เขาอยู่ไหน
Sound fun. How'd it go?
แล้วนายปล่อยเขาอยู่ไหน ไม่รู้สิ เช้ามาฉันไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ฉันมาได้ยังไงเหมือนกัน ฉัน ทิ้งพวกเขาไว้ที่ทะเลทราย
They're probably fine.
แล้วให้ทำทำยังไง นายลองไปหาที่ทะเลทรายฉันหน่อย และกลับพามาส่งใน ที่ปลอดภัย
Okay, where'd you make camp? I can go have a look.
เอ้ย โอ เค แล้วแคมป์เขาอยู่ไหนล่ะ อยู่ในทะเลทรายไง นายต้องทำให้เขาปลอดภัยได้นะ โอเค สองหนุ่มขี้เมาฮะ ไป ไปรับขี้เมากัน นายอย่าลืมต้องเอารถสี่ประตูไป คันนี้แล้วกัน ถ้ามีอูแต่ง ก่อนจะไปขอเข้าอูแต่งนะครับ แต่เล่นมายังไม่เคยเข้าอูแต่งรถเลย โอเค ไปกันนะ จะส่งสองหนุ่มขี้เมา กันฮะ คุณทรูจอมเพี้ยนทิ้งไว้อยู่กลางทะเลทรายแล้วเขาขึ้นเครื่องบินไปญี่ปุ่นได้ไงไม่รู้ ขอให้เราไปรับ โอเค โอ้โหยเก็บตังค์ก่อนอะไรก็เหยียบแล้ว ขออนุโมทนา ด้วยนะ
I take that paper.
ขอบคุณที่แจกตังค์ เห็นไหมฉันถือลูซี่สองกระบอกคู่เลยเย็ดเค กว่าจะเล่นได้ถึงจุดเดิมนี่ก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์ครับ เล่นมาละภารกิจสองภารกิจครับ เรามาแต่งรถกันหน่อยก่อนจะไปรับเพื่อน โอเค แต่งรถหน่อยฮะ พอดีตังค์มันเหลือ โอเค เยส อย่างแรกที่ขาดไม่ได้คือไนตรัส คันสอง เอาสีอะไรดี สีขาวเหรอ สีเขียวแล้วกัน เอาสีขาวกัน แต่งให้ร้อยยี่สิบแต่งฮะพอดีตังค์มันเหลือ อันนี้ไม่ไม่เอาละ ท้าย ใส่ปีกเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ท่อดิ อ๋อท่อเอา ท่อ ท่อคู่ฮะมา กันชน ใส่ไฟ สลุป ใส่ไฟ ฮะ ใส่ปีกด้วยยิดแค่ ติดแต่งราคาบอน ใส่ข้างด้วย สเกิร์ตฮะ แล้วก็ แม็ก ไปทะเลทรายต้องแม็กออฟโรดดิครับ ออฟโรดมา โอเค คล้ายแท็กซี่ซิ่งฮะ นี่อาสตูดิโอโอเค พร้อมมารับแล้วมีไนตรัสด้วยยึดเคอย่างสวย น่าจะได้แต่งรถทีครับ เอายางออฟออฟรถด้วยไป ขออย่างเดียวอย่าคว่ำแล้วกัน
You got West Coast five oh. You think that's bad?
เดี๋ยวเรา
Try East Coast five oh.
ทางโล่งเดี๋ยวเราจะไปกดไนตรัสกันฮะ กดเลยดีกว่าอืม ไนตรัส ไนตรัสออกไซด์
All these fools talk about
โอ้ย
science. How does science explain levitation
ดูหน้าสิยึดเช่กันชนหมดไปแล้ว ไนตรัสออกไซด์ฮะ ไงเล่าอู้หู อุ้ยเข้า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 บ่อขยะ ไปก่อนเอาไปก่อน จะไปรับที่เมาสองคนนั่น มีไนตรัสอยู่หลังรถเห็นไหมฮะอุ้ยรอตำรวจไปแล้ว โทษทีนะคุณตำรวจ นะฮะ มีไน ขออนุญาต ปิดเสียงเพลงหน่อยครับ ช่วงแรกอาจจะมี เสียงขับรถหน่อยนะฮะ ผมลืมเปลี่ยนเสียงเพลง ขออภัยด้วยนะ โอเค สี่นาทีแรก มีเสียงภาพผม ภาคอยู่ฮะโอเคขออภัยนะครับลืมปิดครับ ตอนที่เล่น เลย ต้องคอยเล่นมาถึงเซฟล่าสุด ไอ้อย่างนึงครับ ผมไปเอาคีย์การ์ดจากแม่สาว โรงแรมคาริบูล่ามาแล้วครับ ทำสำเร็จแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราต้องไปหาเธอสามครั้ง ถึงได้คีย์การ์ด เราเข้าคาสิโนฮะ พร้อมแล้วกดในทัชเลยการก็เดินสายละลางยางเราออฟโรดอู้หู ไงเล่า อืมในตรัสออฟไซด์ความแล้วอุ้ย หรือปีกเบี้ยวครับ แล้ว แล้วก็เหลืออยู่ เขาไปเมากันอยู่ไหนเนี่ย คุณทู เข้ามาในเขตทหารแล้วในตัดหมดแล้วไอ้เคเฮ้ยมีป้อมปืนอยู่ตรงนี้ ครับรถต่อต้านอากาศยานอยู่ขวามือนะฮะ ไป let's go เฮ้ยคว่ำเฮ้ยอย่าคว่ำเออประตูรูดแล้วจะได้ขึ้นง่ายๆยางออฟโรดเนี่ยนี่เค เป็นไร เฮ้ย ติดแล้วยางออฟโรด มาลอง ประสิทธิภาพยางออฟโรดนะฮะ รอเสาแล้ว ไม่เอื้อจริงๆฮะไม่เอื้ออำนวย ไปทางปกติดีกว่า ถึงจะยางออฟโรดก็ช่างเหอะ สหรัฐมาทางนี้แล้วไป ไปเลาะไหล่เขาไปครับ ถือซะว่ามาชมบรรยากาศธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ไปฮะ วันขึ้นจุยๆเลยฮะ ไปรับพวกเขามาดีกว่า เป็น เป็นสมาชิกนักดนตรีฮะ เหมือนที่คุณทรูบอก ทางให้ดีทางลัด จะไม่ซิ่งมากครับเดี๋ยวจะระเบิดแล้วรถ ในตัดมาแล้วใส่ในตรัสไปฮู้ฮู้รู้จักไหมในตรัสออกไซด์อ่ะ เมืองแม่มดฮะ เฮ้ยมันอยู่บนเขาเมืองแม่มดนี่ว่า เออ อู้กระโดดข้ามรั้วไปครับ ในตรัสออกไซด์ช่วยทำงานแล้ว มีไหมครับขึ้นไป แค่ ในตรัสออกไซด์ เอาจริงๆ นี่ มาถึงแล้วอยู่ไหนกันวะ โอเค ฮัลโหล
Hello? Hey, anybody out here?
มีใครอยู่ไหม
Truth sent me.
คุณทูให้มาตามหาฉันอยู่นี่
Hey, over here!
ทางนี้
Hey, man, you all right?
เป็นอะไรมากไหมเพื่อน
Fucking hell!
ให้ตายเถอะ
I'm fucking hanging!
นี่มันปวดหัวเป็นบ้าเลย
Stone me bloody crows.
ใช่สิฉันก็ปวดหัวเหมือนกัน
Oh, where am I?
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
I dunno, mate.
ฉันจะรู้อะไร นายไหม
I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up.
เมื่อคืนฉัน กำลังฝันว่า กำลังขย่ม สาวคนนึงอยู่เลยแล้วฉันก็มาสะดุ้งตื่นตนเนี่ย
Mappy, you fucking psycho. You did it again, didn't you?
ฉันบอกนายกี่รอบแล้ว
That peyote was shite.
อย่าเอายานั่นมาใส่ใน เหล้าฉัน
You're lucky I brought some tabs along.
ฉันอยากให้นายสนุกเท่านั้นน่ะ
A million times not to put stuff in my fucking drink.
ถีบฮะ
Oh, piss off, kidder.
เฮ้ย อย่าทะเลาะกันที่
Who are you again?
นายเป็น ใครอ่ะ
Oh, I'm a friend of the truth. He said you guys might need a ride into town or something.
เพื่อนของคุณทูไง ที่จะมารับนาย
But I'm a fucking raspberry.
ไอ้ทูนเหรอ
You're not a fucking raspberry.
มันหนีฉันไปแล้วฉาขาฉัน ชาหมดแล้ว
I can't feel my legs, R P. I've wanked the use out of them.
ไม่รู้สึกเลย
Just stand up, you soggy cunt.
เป็นเพราะผลยา นั่นแน่ๆเออใจเย็นเพื่อนๆ
We go through this every weekend.
เราต้องมีทางออกนะ
Ow, ooh.
เอ้ากว่าจะลุก ได้
Man, what the hell was y'all doing last night?
เมื่อคืนนายทำอะไรสุดเหวี่ยงเลยใช่ไหมล่ะ
Anybody got a rag?
ใช่สิ
So where I'm taking
นี่เอานี่ไปกิน
I got a pal, Rosie.
โอเค
He's got some casino gig going down in Ventura.
ฉันคืออดีต สมาชิกวง
Sweet.
เขากำลังทำวงอยู่เขาติด
All right.
อยู่ที่
Fuck off, Street.
คาสโดคากิบุล่า
Oh, charming.
ได้ไปส่งฉัน
All right, ladies, let's go.
ที่นั่นเถอะ สมาชิกวงฉันอยู่ นั่นความจริงไม่ใช่สมาชิกวง
Come on.
ครับมันคือ
Well, it felt like I couldn't feel 'em, honest.
หัวหน้าบอสคนหนึ่งที่ทำงานอยู่นั่นฮะแต่เธอไม่ต้องมาห่วงฉันเนี่ยฉันหรอกเฮ้ยนี่ฉันเอารถมารับแล้วขึ้นมาสิเวนมีไนตรัสออกไซด์ด้วย
Wait, kiddo, wait!
ไปกันเถอะเราต้องไปจากที่นี่กันไปหาเพื่อนฉันสมาชิกวงหรือว่า บอสนั่นเอง
So where's the rest of the band, guys?
Macca, where are the boys?
I don't fucking know, do I?
ฉันรู้
I remember snakes.
เฮ้ยเฮ้ยมัวแต่คุย
Lots of snakes.
มัวแต่แปลอุ้ยเกือบคว่ำโอเค
It's a snake farm not too far from here. We can go check it out.
ฉันหิวอะไรอ่ะฉันอยากกินอะไรสักอย่างอ่ะฉันจะอ้วกแล้วไปไปส่งเขากันมา
You look as pale as a drowned baby, man.
แวะตรงบาร์ ด้านหน้าได้ไหม
Oh,
ฉันจำได้ว่า มีบาร์โอ
oh, God.
เคเดี๋ยวฉัน
I, I think I'm gonna chuck.
ไปส่งให้
P, what you need is some food down here.
บาร์ด้านหน้าแหละ
A fried egg sarnie with mayonnaise will sort it.
ฉันจะอ้วกแล้ว ฉันอยาก กินอะไรเย็นๆสักอย่าง
Oh,
And what about a pickled egg?
ได้สิพวก
oh, pull over now.
มานี่ อุ้ย
Here we are.
ทีเดียวเฮ้ย
Look familiar?
ฉันจำพวกนายได้
Looks just like Salford to me.
มีอะไรล่ะ
What are you talking about?
ไอ้พวกนี้แหละ
Take a gander at 'em, fellers.
ที่มาป่วนที่บาร์ ฉัน
Is that 'em?
แล้ว ขโมยกระเป๋าตังค์
That there city boy is gone and been with my prize hog.
น้องสาวฉันไปด้วย ไอ้สองคนนี้แหละ
Now I don't even get no sugar from her.
ฉันจำได้ ใส่หัวไปซะ
And that one done screwed my sis.
ไม่งั้นจะมีการปะทะ น้องสาวฉันมาแล้ว
I had a terrible aching in my grinds ever since.
นาย เตรียมตัวเจ็บตัวได้เลย เชื่อแล้วไอ้สองคนนี้เมามาป่วนบาร์
I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies.
มากินจูนี้จิมมี่ฉันนี่จะเข้ามาโอ้โห
What in tarnation?
เฮียหยามจังๆ
I'm a fixin' to give you a whooping for what you gone and done to my young'un.
หยาม จริงเลย ไอ้ลงนรกไส้พวกเวนปาร์ตี้ลูซี่ลูซี่คู่อือเก็บครับเก็บให้หมดโอเคแล้วก็หนีไปกันเร็ว
Oh no, run like fuck.
โอเค
Everybody in the car.
นายนี่แม่งโคตรเก่งเลยกำจัดแม่งหมดเลยโอเคสิเดี๋ยวสิเวนเราต้องหนีไปจากที่นี่ไปคาสิโนคาเวล่าคาเวล่าไปฮะ
Seems you boys had a good time.
อยู่ในตลาดผู้สายอยู่แล้ว
Hey, what about the band?
We'll just have to pray they've made it to civilization.
ได้ ทำอะไรรู้เรื่องไหมอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ฉันก็เมา
Keep my distance too.
เมาเหี้ยเลยล่ะ
Which casino is it?
It's called Caligula's.
ฉันจำอะไรไม่ ได้เลย
It's on the strip somewhere, I think.
ว่าฉันเคยมาร้านนี้ฉันทำอะไรตัวทำตัวน่าเกลียดยังไงก็ไม่รู้ไปทางที่ดีคือทางอะไรครับฮู้ฮู้ไปฮะโอเคทางนี้
What kind of tits does this Rosie have?
ในตลาดหมดแล้ว
Big flabby sausage tits,
หมดแล้วเหรอ กำลังมันเลยอ่ะ
empty saddlebags or bee stings?
ต้องไปหาลูกพี่ฉันแล้ว
Rosie's a man.
ฉันแค่อยาก มากินกาแฟเท่านั้นน่ะ
Stop touching yourself.
It's just for comfort, Pablo.
โอ้ยเชี่ยระเบิดแล้วลงลงลง
This is a stressful situation, man.
ลงสิเวน ลงโอ้ย mission fail ยิดเคเว้ยโอเคครับขออนุญาตตัดแล้วกันฮะโอเคครับผม นี่ โอเค
Come on then.
ไป
Let's go in and see Rosie.
ไปหา วงชั้นกันดีกว่า เฮ้ย บอสมึง ใครวะ โอเคโรซิเบิร์กที่ว่าไอพ่อค้าไอที่ จี เอ ไวซิตี้ฮะ
Ken Paul, here to see Rosie.
เจนพอล
Hey, boss, there's somebody here to see you.
บอสกำลังไม่สบายอ่ะ ออกไปไอ้พ้นซะ
Oi, Rosie, son, it's me, Paolo.
เฮ้ย ฉันพาโลเอง
Oh, God.
โอ้มาไม่ได้ไง
My despair is complete.
มาตอนที่ฉันปวด หัวนะโอเคเข้ามา
Okay, let him in.
Rosie, how are you, me old son?
เฮ้ย เป็นยังไงบ้างเพื่อน
I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead,
ฉันไม่สบาย นะปวดหัวไมเกรนอ่ะ ฉันต้องคิด หลายๆอย่าง โดยนายก็เข้ามาทำ รบกวน
I get this!
การนอนของฉัน
Come on, it's me, Ken Paul.
ฉันขอโทษนะเคนพอลฉันเองไงจำ ไม่ได้เหรอ
Well, hello, Paul. What a pleasant surprise.
โอ้ดูมันสิ มาพร้อม เพื่อนเลยนะ
Who the hell are these guys?
ฉันมีเรื่อง คิดนิดหน่อยอ่ะ
These are my boys, Macca and Cole.
นี่
What's up?
นี่ CJ
You want any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now.
คนที่พามาส่งฉัน นายต้องทำอะไร สักอย่างสิ
Top of the range, man.
Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it.
ดูฉันสิยังเอาตัวไม่รอด เลย ฉันเครียด เรื่องไอ้มาเฟียลิเบอร์ตี้ซิตี้ จนถึงลอสซานโตส มันยึดธุรกิจฉันไปเลย เคนพอล
What's the matter, son?
Too numerous, impressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention.
คนนี้ปวดหัวจะแย่แล้ว ฉันต้องหาทางออกอะไร สักอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันดีขึ้น จะไม่ไม่งั้นฉันคง ปวดหัวแย่เลย
It's all right, bruv.
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราช่วยเองเคนพอ
Paolo can help. Give us some space, would you, son?
ใช่ไหม
I'll give you a tinkle later.
เราต้องช่วย บอสนะ
All right, for sure.
โอเค ไว้เจอกัน
Not you, Macca.
Oh, you twat.
นายไม่มาช่วยเหรอ เดี๋ยวฉันมาใหม่นะใจเย็นๆนะเคนพอลมันอยู่คาสิโนคู่แข่งครับ คาดิบูล่าโทรศัพท์เข้าฮะ
Hey, Woozie, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion.
เฮ้ยวูซี่ ฉันได้ข่าวบางอย่าง แล้ว ฉันกำลังมา เป็นสายสืบให้ในคาสิโนคาดิบูล่าไว้เจอกันใหม่นะ
We can talk later.
มา โอเคครับ ในตอนที่ สี่สิบห้า นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ สิบหก ถ้าใครที่ชอบเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับ มา คงหายคิดถึงกันเลยนะครับ ในตอนนี้โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ